พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เพราะโอกาสในการวางรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน ในบางสภาวะของการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพ อาจเกิดความจำเป็นที่ต้องการได้เงินทุนมาใช้หมุนเวียน ไม่เพียงเพื่อก้าวข้ามปัญหาด้านการเงิน แต่ยังสามารถเติมเต็มให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น ศักดิ์สยามพร้อมอยู่เคียงข้างประชาชน เพื่อเติมต่อพลังชีวิตให้ดำเนินต่อไปอย่างมีความหวัง มั่นใจ พร้อมสร้างรอยยิ้มให้กับผู้มาใช้บริการด้วยความเป็นมิตร จริงใจ ทุกวันนี้ยังมีประชาชนฐานรากในท้องถิ่นกลุ่มใหญ่ ที่ไม่ได้รับโอกาสและความสะดวกในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน บริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชน หรือสินเชื่อศักดิ์สยาม ผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อย ที่บริหารงานด้วยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญมากว่า 25 ปี ช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และเป็นธรรม โดยที่ธนาคารไม่สามารถให้บริการที่เข้าถึงได้ เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพและดำรงชีพได้อย่างมั่นคง เป็นการช่วยลดปัญหาทางสังคมจากการกู้ยืมเงินนอกระบบ นับเป็นส่วนสำคัญต่อการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับประเทศ สินเชื่อศักดิ์สยาม เราดำเนินธุรกิจด้วยความรอบคอบ รัดกุม เป็นไปตามมาตรฐาน ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย บริษัทมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน และสามารถเข้าถึงได้ง่าย จึงมีความเข้าใจในวัฒนธรรม วิถีการดำรงชีวิต รวมถึงความต้องการสินเชื่อของลูกค้า เพื่อนำไปประกอบสัมมาชีพได้เป็นอย่างดี โดยเรายึดหลัก ซื่อสัตย์ โปร่งใส และจริงใจ ในการบริหารงานตลอดมา ณ ปัจจุบัน ศักดิ์สยามให้บริการผ่านพนักงานกว่า 1,500 คน และมีสาขาให้บริการกว่า 519 สาขา ครอบคลุมพื้นที่ 38 จังหวัด ของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันตก บริษัทมีแผนการขยายสาขาบริการให้ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายในอีกหลายจังหวัดในอนาคต
ศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถนะครับให้กับประชาชนโดยทั่วไป เรามีสาขาอยู่ทั้งหมด 519 แห่งในปัจจุบัน อยู่ในภาคเหนือ ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยครับ ตอนนี้พอร์ตสินเชื่อของเรานี่มีอยู่ประมาณ 6,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีพนักงานอยู่ประมาณเกือบ 1,600 คน วัตถุประสงค์ในการเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็เพื่อที่จะเข้าไประดมทุนครับเพื่อนำมาใช้ในการขยายกิจการนะครับโดยการขยายพอร์ตสินเชื่อให้เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แทนปัจจุบันนี้เราใช้ เงินลงทุนส่วนใหญ่ก็คือจะมาจากการกู้ยืม สถาบันการเงินนะครับแต่การที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปได้เราก็จะทำเป็นช่องทางที่จะทำให้เราสามารถระดมทุนได้จากช่องทางอื่นๆได้มากขึ้นนะครับในอนาคตก็แต่ในแต่ไรก็เป็นสินเชื่อที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับเราอยู่ในชุมชนแทบจะเป็นชุมชนในระดับล่างสุดนะครับก็คือ ลงไปถึงระดับตำบลนะครับหรือระดับอำเภอนะครับ เอกลักษณ์ของเราก็คือความที่เรารู้จักเข้าใจและก็เข้าถึงวิถีชีวิตและความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะในด้านความต้องการสินเชื่อนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรนะครับหรือว่าที่ทำมาหากินอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ของประเทศไทยครับ สินเชื่อส่วนใหญ่ของบริษัทนะครับประมาณ 87% เนี่ยเป็นสินเชื่อทะเบียนรถนะครับ หรือว่าเป็นสินเชื่อเขาเรียกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกันนะครับเป็นสินเชื่อประเภทหนึ่งที่ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามา กำกับดูแลนะครับ สินเชื่อประเภทต่อมานะครับที่เรามีก็คือเป็นสินเชื่อ Nano Finance นะครับอันนี้ก็เป็นสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับก็ให้กับประชาชนที่ ต้องการนำเงินไปใช้เพื่อการประกอบอาชีพนะครับ สินเชื่อประเภทต่อมาที่เรามีก็คือเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็คือสำหรับประชาชนที่ มี รายได้ที่สม่ำเสมอและค่อนข้างแน่นอนนะครับสามารถที่จะแสดงหลักฐานการมีที่มาของรายได้ได้อย่างค่อนข้างชัดเจนอย่างเช่นเป็นลูกจ้างนะครับเป็นต้นเป็นลูกจ้างที่มีรายได้ประจำ แล้วก็สินเชื่อน้องใหม่ล่าสุดของเราก็คือเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับอันนี้เราเพิ่งทำกันขึ้นมาแต่ก็เป็นสินเชื่อที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเรา คิดดอกเบี้ยไม่แพงนะครับค่อนข้างจะถูกกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ที่ให้บริการกันอยู่ครับ ที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน ในต่างจังหวัดได้ค่อนข้างดีนะครับก็เพราะว่ามัน สามารถให้สินเชื่อได้ ด้วยความสะดวกนะครับโดยการที่ประชาชนก็นำทะเบียนรถที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยนำมาวางไว้เป็นหลักประกันนะครับไม่ต้องมีการไปโอนเล่มนะครับที่สำนักงานขนส่งนะครับ ก็เมื่อทำสินเชื่อกันแล้วนะครับนำเล่มมาฝากเอาไว้กับบริษัทแล้วก็สามารถที่จะรับเงินกู้นั้นกลับไปใช้ได้ โดยทันทีนะครับก็ไม่เสียเวลาในการทำธุระเรื่องนี้นานมากนักครับ จุดที่เป็นข้อดีของเรานะครับก็คือเราเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ ในด้านการให้สินเชื่อนี้มานานนะครับนานมากกว่า 25 ปีนะครับเราเข้าใจนะครับเข้าใจถึงความต้องการนะครับของพวกเขาแล้วก็พนักงานของเราเนี่ย เป็นผู้ที่สามารถที่จะอนุมัติสินเชื่อได้นะครับคือประชาชนที่มาติดต่อเนี่ยเขารู้ว่าเขากำลังคุยอยู่กับคนที่ มีอำนาจอนุมัติแล้วก็พิจารณา สินเชื่อให้กับเขาได้นะครับเราให้อำนาจพนักงานของเราในการที่กระทำการพวกนี้นะครับพนักงานเองก็มีความเป็น ก็จะรู้จักนะครับประชาชนในท้องถิ่นที่เขาอยู่แล้วก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ศักดิ์สยามเป็น เขาเรียกว่าเราให้บริการนะครับเราอยู่กับ เศรษฐกิจในระดับฐานรากของประเทศนะครับโดยเฉพาะในสังคมที่เป็นสังคมเกษตรกรรมซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับของประเทศไทยนะครับก็ผมเชื่อมั่นว่าตราบใดที่ เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับยังมีความแข็งแกร่งเรายังสามารถที่จะ ทำการเพาะปลูกนะครับทำการเกษตรได้ดียังสามารถที่จะสร้างทรัพย์ในดินมาศักดิ์สยามก็จะยังสามารถที่จะมีฐานลูกค้านะครับ มีฐานลูกค้าแล้วก็มีความสามารถที่จะเข้าไปถึงลูกค้านะครับในฐานที่กว้างขวางมากขึ้นกว่านี้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือศักดิ์สยามในปัจจุบันนี้นะครับสินเชื่อ 99% ของเราเนี่ยหรือว่าเกือบจะทั้งหมด เป็นสินเชื่อที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าการให้บริการของเราก็มีเป็นไปด้วยความถูกต้องนะครับเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายทั้งประชาชนที่มาใช้บริการนะครับทั้งกับตัวบริษัทเองแล้วก็นักลงทุนที่เชื่อถือบริษัทนะครับนำเงินมาลงทุนกับเรา